เขาสงสารหนูว่าร่มหนูมันเล็ก เพราะฝนมันตกแรงมาก เขามีคนมารับ เกือบท่วมค่ะ แบบแรงแบบแรง เมื่อวานก็ตกวันนี้ก็ตก แรงแบบ my god ว้าว ขอบคุณฮะ อืม หือ ถ้าให้หนูว่ายน้ำกลับหนูไม่ว่ายนะ น้ำดำปิดปี เฮ้ย หนูก้าวมาให้ของขวัญเราน่ะ ขึ้นเรือ ซื้อเรือลอย หนูถ้าหนูมีตังค์ซื้อเรือหนูออกแล้ว ให้ไม่หยุด คิดถึงนะสิไม่เจอเราหลายวัน น่า ค่ะ น่ากินมากส้มตำที่หนูตำน่ากินมาก เพราะว่าหนูอร่อยอยู่คนเดียว มีเสน่ห์ มีเสน่ห์ ใช่ค่ะ มีเสน่ห์ปลายจวักเอาชอบปากสวย ปากหนูเนี่ยนะสวย หลงรักเลย จริงเหรอคะ คิดครับ คิดอะไร คิดอะไร แฟนเหรอคะ แฟนมีแฟนพี่ต้องมาค่ะ ชื่ออะไรก็ไม่รู้มีจุดเดียว ถ้ายังเดี๋ยวเป็นให้ ใจเย็นๆนะคะ แปด เราจะไม่อ่านคอมเมนต์ที่ไม่น่ารัก คิดคือกัน คิดอะไรคะ คุณพี่คิดอะไรคะ ว่าไม่ชวนมากินส้มตำนะคะ คิดว่าเจ้ากินคือบ่เอิ้น <laughs> ชวนแล้วไงเมื่อกี้ ขอโทษได้ไหมล่ะ แซ่บน้ำกันพี่น้องแซ่บผู้เดียว เอฟ ซี เยอะมาก แต่หนูว่าเมื่อกี้เยอะกว่า หนูไลฟ์มาคนดูหนูถึงเคยถึงเจ็ดร้อยวะเคยสิ เอฟ ซี ที่ว่าเยอะนี่ไม่รู้เยอะเพราะอะไรนะคะ เยอะเพราะอะไรไม่รู้ค่ะ หนูต้องไปหาซื้อเสื้อลายดอกเพิ่มแหละ น่ารักจัง ขอบคุณครับ เยอะเพราะฟันใหญ่ ไม่ใช่ หนูว่าเยอะเพราะเสื้อลายดอกหนู จริง ว่ามันลายมาก เราไม่ได้ขายเสื้อนะทุกคนเรา เราไม่ได้ขายเสื้อ อุ้ยเผ็ด อ๋อ มันไม่ใช่ไม่หมดค่ะ พี่ตั้งใจติดแค่นี้ค่ะ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ เพิ่งเข้ามาขอดูพระได้ไหมครับ พึ่งเหรอคะ ไม่ได้ค่ะ โอ๊ย อ่านไม่ทันว่ะ เขากินเยี่ยม บลูดอก ไม่ได้กลับไป เลือกเจ้าไปซื้อร้านใดส้มตำเองค่ะ เองมือค่ะ ไม่ซื้อ